สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้ก็วันอะไรนะ วันจันทร์ค่ะ <laughs> ลืมวันละ วันจันทร์ จะพามาดู ดูอีกแล้วนะ อันนี้ซื้อมาเมื่อวานค่ะ เมื่อวานไปร้านอะไรนะ บาโลมา ได้กุหลาบมาหนึ่งต้นนะคะ เนี่ยกุหลาบหนึ่งต้น ส่วนอันนี้ได้อีกร้านหนึ่งนะคะ นี่มาร์กาเร็ตนะคะ สีสวยน่ารักมากเลย ต้นหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ มาร์กาเร็ตค่ะเนี่ย มันจะเป็นสีตามรูปนี่แหละค่ะ ชมพูอ่อนๆ แล้วก็เข้มมาแล้วก็เข้มมากนะคะ อันนี้ได้มาสองต้นนะคะ เนี่ยได้มาสองต้น กำลังคิดว่าจะปลูกลงดินหรือกระถางดี ถ้าปลูกใส่กระถางก็จะดีว่าเราย้ายไปนู่นมานี่ได้ เวลามันต้นใหญ่ดอกดกๆเราก็ย้ายมาหน้าบ้านได้อย่างนี้นะคะ ปลูกใส่กระถางก็ดี เวลาปลูกก็กระถางใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นพุ่มใหญ่ อันนี้สีชมพูออกม่วงๆค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เอามาสองต้นเหมือนกัน นี่ มาร์กาเร็ตนะคะ ปีนี้ลงมาร์กาเร็ตเยอะมาก นี่ค่ะ มาร์กาเร็ตของบริษัทนี้เป็นต้นไม้ดอกไม้ที่คัดสรรมาอย่างดีนะคะ ของบริษัทนี้ นี่ดูราก มาดูกุหลาบกันค่ะ นี่ได้มาสองต้นมาร์กาเร็ต แล้วก็ได้ไอริมาด้วยนะคะ จะเอามาต่อรั้ว ซื้อมาสี่อันค่ะ อันนึงก็ร้อยกว่าบาทเนี่ยแหละค่ะเนี่ย จะเอามาต่อรั้ว ต่อตรงนี้นะคะเนี่ย ที่ลงกุหลาบเลื้อยไปสองต้นเนี่ย ที่มันว่างๆนี่ค่ะ จะเอาอันนี้มาต่อ ต่อ ยังไม่ต่อตอนนี้นะคะ อาจจะต่อช่วงหน้าร้อนเดือนเจ็ดเดือนแปดนู่นละค่ะ ตอนนี้กิ่งกุหลาบมันยังไม่มี แต่เราไปเจอเราก็ซื้อมาไว้ก่อน ได้มาสี่อันนะคะ ได้มาสี่อัน เราไม่ต้องซื้อเยอะหรอกค่ะ ตรงไหนมันไม่พอเราก็ซื้อมาต่อ ถ้ามันไม่พอเราค่อยซื้อมาใหม่อีก แต่ชอบมากเลยมาร์กาเร็ตเนี่ย เนี่ยชอบจริงๆ ปีนี้ลงเยอะมากเลยนะคะ มาร์กาเร็ตจะพุ่มใหญ่นะคะ เวลาปลูกให้ห่างกันสักแปดสิบเซนถึงเมตรหนึ่งนะคะ เวลาปลูกลงดิน ถ้าในกระถางก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ แนะนำให้ปลูกทั้งลงดินและในกระถางเลยนะคะ นะทนนะคะ จะต้นใหญ่แล้วดอกดกก็ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยสุดยอดของความงามเลยนะคะ มาดูกุหลาบของเราดีกว่าค่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ นี่ ก็โคนต้นเลยนะคะ ดูจากโคนต้น สูงน่าจะประมาณเกือบสองเมตรได้นะคะ อันนี้ตั้งไว้ในบนโต๊ะมันก็เลยดูสูง นะคะ เดี๋ยวจะยกลงมาให้ดูค่ะ ก่อนจะยกลงมาให้ดูเดี๋ยวเมื่อกี้ เอ่อเคาะกระถางดูรากนะคะ รากสวยงามมาก ดูราคานะคะ เนี่ย ราคาจ่ายราคาอันล่างนะคะ อันบนนี่คือยังไม่รวมภาษี อันล่างนี่รวมภาษีแล้วนะคะ จ่ายอันล่าง น่าจะตกอยู่ประมาณสาม หก เจ็ด แปดร้อยได้ค่ะ เอาราคานี้หารสามนะคะ น่าจะประมาณเขียนว่ากุหลาบเลื้อย ชื่อค็อกเทล เป็นกุหลาบที่ชอบมากแล้วก็ตามหา สองปีที่แล้วมีคนญี่ปุ่นให้มานะคะ สองต้นปลูกก็ตาย แล้วก็ปีที่แล้วซื้อสองครั้งนะคะ สองครั้งเอามาปลูกเองก็ตายค่ะ ชอบสี ชอบสีของดอกมันเปลี่ยนสีได้ เป็นสีส้ม แล้วก็สี สีส้มแดงเข้มอะไรเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนสีได้สวย ลองเข้าไปเช็คใน Google ดูนะคะ เนี่ยสวยงาม กิ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยเล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งหมดนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย แบบนี้เราตัดทิ้งหมดเลย อันนี้ก็ตัดออกไป เวลาเราจะปลูกนะคะ นี่กิ่งเล็กๆแบบนี้จะตัดทิ้งหมดเลยนะคะ ไม่เอานะคะ เนี่ยที่ติดๆมาอย่างเงี้ย เนี่ย ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ เห็นมีกิ่งเยอะๆแบบนี้ จะเอาเฉพาะกิ่งใหญ่นะคะ เนี่ย จะตัดทิ้งหมดเลยนะคะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ไม่เอานะคะ เกะกะ เอาไว้ก็ไม่ดอกค่ะ เปลืองอาหาร ตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เวลาเราจะลงดินน่ะ เราไม่ต้องเอาหรอก กิ่งเล็กๆนี่คือไม่มีประโยชน์นะคะ ก่อนจะปลูกกุหลาบเลื้อยนะคะ อันนี้จะปลูกใส่กระถางนะคะ ส่วนใบเนี่ย ตอนนี้กุหลาบมันต้องเด็ดใบนะคะ เนี่ยใบ เดี๋ยวยกลงมาให้ดูค่ะ เอ้ยไม่ใช่ยก เดี๋ยวเอาดูรากก่อน เมื่อกี้เคาะ กลัวหนามกุหลาบปักมือจัง เนี่ยดูรากเลยนะคะ รากงามๆเลยนะ นี่ งามมากแล้วก็หนักด้วยนะคะ เนี่ย ไม่มีหนอนไม่มีแมลงกินนะคะ ถ้ามีหนอนมีแมลงนะรากไม่เยอะสวยขนาดนี้นะคะ รากขาวๆงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ยอมรับว่าสวยมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยทับ หักแม่เจ้า เนี่ยค่ะ ทัสเกเต เนี่ยค่ะ รากสวยๆงามๆนะคะ รากแบบนี้เลย มีสามต้นอยู่ในนั้น <laughs> กลับมาเมื่อคืนก๊อปรูปมานะคะ เอารูปไปนั่งเช็คในเอ่อของ Google นะคะ เช็คว่ากุหลาบสายพันธุ์นี้ดอกเป็นยังไงทนต่อโรคต่ออะไรไหม ปรากฏว่ามันทนต่อโรคค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาอีกวันนี้นะคะ ถ้าแฟนเขาพารถ เอ้ยเขาพาไป คนขับรถถ้าเขาพาไปนะคะ จะไปเอาอีกสีเหลืองค่ะ กลับมาก็ต้นไหนที่เราชอบเราอยากได้เรายังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เราถ่ายรูปมาแล้วก็ไปพิมพ์ชื่อใน Google มันขึ้นมาเราก็ไปเช็ค เช็คก่อนว่าทนต่อโรคไหม เป็นกุหลาบเลื้อยหรือว่าเป็นอะไรนะคะ เราค่อยไปซื้อ เมื่อคืนเช็คไปสองแบบที่อยากได้นะคะ ปรากฏว่าอีก อีกแบบหนึ่งที่ถ่ายรูปมา อันนั้นไม่โอเคค่ะ ไม่ทนต่อโรค แต่ต้นนี้โอเคนะคะ เพราะว่าอยากได้ตามหามานานแล้ว ปลูกเมื่อสองปีก่อนก็ตาย ปลูกปีนี้สองต้นก็ตาย เนี่ยใบใบมันสีแดงนี่ไม่ได้เป็นโรคนะคะ มันหนาวมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ จริงเราต้องเด็ดนะคะ ก่อนปลูกอันนี้ต้องเด็ดใบทิ้งให้หมดนะคะ เด็ดใบทิ้งให้หมด นะวันนี้ก็จะเด็ดเหมือนกันค่ะเนี่ยใบพวกนี้จะเด็ด เด็ดทิ้งให้หมดนะคะ เพราะว่า กุหลาบหน้าหนาวไม่เอาใบนะคะเนี่ย กิ่งใหม่มันจะตาใหม่มันจะแตกตรงนี้แล้วมันจะติดดอกตรงนี้นะคะ นะ ใบมันไม่ร่วง ตาใหม่มันก็จะไม่แตกเนี่ยมันผุดๆโผล่ๆมาแล้วค่ะแดงๆเนี่ยนี่แหละ มันจะติดดอกตรงนี้นะคะฉะนั้นก็แนะนำให้ เด็ดใบออกให้หมดนะคะเนี่ยถือว่ากิ่งสวยต้นแข็งแรงค่ะอันนี้เป็นกิ่งของปีที่แล้วนะคะเนี่ยเนี่ย กิ่ง กิ่งของปีที่แล้วค่ะอันเนี้ย กิ่งของปีที่แล้วใบสวยค่ะเนี่ยสีสวยเลยนะคะใบเนี่ยไม่มีโรคไม่มีภัยเลยเห็นแบบนี้นั่นก็คือ มันหนาวค่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโรคนะคะอันนี้ สังเกตได้ค่ะมันต่างกันนี่ค่ะเงาวาวเชียว นะแต่เป็นสีแดงเพราะว่า มันหนาวค่ะไม่ใช่เป็นอย่างไม่แค่ต้นกุหลาบนะคะอย่างอื่นก็เป็นค่ะถ้าช่วงหน้าหนาวใบจะเปลี่ยนสี นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเด็ดใบออกให้หมดนะคะ เด็ดใบออกให้หมดแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง นี่ค่ะ ป้ายชื่อคาคูเทลนะคะสีก็จะแบบนี้ คาคูเทล สีแบบนี้ค่ะเป็นกุหลาบเลื้อยเห็นในทีวีแล้วชอบมากตามหาพยายามปลูกแล้วก็ไม่เคยรอดนะคะเนี่ยค่ะ ชอบจริงๆนะตุ่มแดงๆเริ่มติดนะคะนะคะเนี่ยแดงๆเนี่ยตรงนี้คือจะดอกนะคะ เนี่ย เราเด็ดใบมันออกมันก็จะแตกมาเนี่ยพวกแตกแดงๆอย่างเงี้ย เนี่ยสิ้นเดือนกุมภานี่เขาก็เริ่มแตกแล้วค่ะแตกเยอะกว่านี้ เนี่ยมีนาในต้นเดือนมีนาแล้วก็จะแตกขึ้นมายาวมากนะคะ เนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตัดแต่งกิ่งนะคะ ช่วงตัดแต่งกิ่งเด็ดใบทิ้งแล้วก็ตัดแต่งกิ่งมัดให้เข้ากับซุ้มอันนี้จะปลูกใส่ถังค่ะ ถังที่จะปลูกก็ถังอันนี้ละค่ะเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่ย ถังอันนี้เหรอ เบอร์เก้านี่เหรอนี่ค่ะ ถังอันนี้นะคะเนี่ยจะปลูกใส่ถังเบอร์นี้แล้วก็มีซุ้มเตรียมไปแล้วค่ะอันนี้มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะ เนี่ยจะเอาซุ้มอันเล็กนี่ให้อันนี้น่าจะไม่ถึง จำราคาไม่ได้เลยน่าจะไม่ถึงสามร้อยนะคะซุ้มอันเล็กเนี่ย แล้วจะมัดใส่ซุ้มอันนี้ละค่ะจะปลูกใส่ถังไว้ปลูกไว้ถ้ามันใหญ่มันโตแล้วต้นไหนที่เราลงดินแล้วมันไม่แข็งแรง ปีนี้เราก็จะขุดออกแล้วเอาไอ้ต้นนี้ลงนะคะแต่ต้นนี้เราปลูกใส่กระถางไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้กุหลาบที่ว่าลงดินเนี่ยกุหลาบเลื้อยที่ลงดินเนี่ยมันเต็มแล้วค่ะ เต็มในสิ่งที่เราคิดไว้แล้วนะคะ นะอยากได้อีกค่ะเดี๋ยวจะไปเอากุหลาบเลื้อยวันนี้นะคะถ้าได้ไปนะคะจะเอามาอีกสีเหลือง แล้วก็ไปเอาแองเจิลอีกต้นหนึ่งเมื่อวานเห็นไว้แล้วราคาเท่ากันนี่ราคาร้านเดียวกันนี่แหละ จะเอามาสามต้นก็เกรงใจสามีก็เลยเอามาต้นเดียว นะคะเดี๋ยวขอเด็ดใบก่อนนะคะเนี่ยเด็ด เอ่อมันไม่ได้ใส่ถุงมือ <laughs> มันก็เลยไม่กล้าเด็ด หนามมันมีนะคะ เจ็บ นี่ค่ะ เด็ดใบทิ้งค่ะ เด็ดใบทิ้งเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย แดงๆเนี่ยแตกมาแล้วเนี่ยค่ะ ดอกมันจะแตกตรงนี้นะคะ แต่เวลาเราเด็ดเราโน้มกิ่งนะคะ โน้มกิ่งมัดกิ่งให้เข้ากับซุ้ม เพื่อนๆอาจจะบอกว่าไม่มีรั้วจะโน้มยังไง มัดให้เข้ากับซุ้มได้ค่ะ เดี๋ยวตอนปลูกจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เด็ดใบทิ้งให้หมดเลยนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือก็เลยไม่กล้าทำแรงค่ะ กลัว กลัวหนามกุหลาบกลัวจริงๆ เวลาไปทำกับข้าวบีบมะนงมะนาวนี่ อือหือ แสบอย่าบอกใครเลยเด้อ นี่ค่ะ ชอบค่ะ เนี่ยประมาณสองเมตรกว่าเนี่ยให้ดูไกลๆนะคะ นี่ เมื่อกี้รากก็ดูแล้วสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ดีงามเลยนะคะ ราคาเนี้ยไม่ถึงพัน ประมาณแปดร้อยได้ค่ะ ดีงามมากๆเลยนะคะ อ่ะ ลืมบอกว่า มาร์กาเร็ตต้นนี้จะปลูกใส่กระถางนะคะ เนี่ย อันนี้จะยกเข้าบ้านเลยนะคะ ก็จะใช้กระถางสวยหน่อยถ้าอยู่ในบ้าน ก็จะใช้กระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็เราเอา ลองลองใต้กระถางหน่อยนะคะ อันนี้โฟมค่ะ ใช้งานได้หลายปีค่ะ มันไม่เปื่อย นะ น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ เนี่ยใช้นี่ แล้วถ้าเรามีฐานนะคะ ฐานทำกับข้าวเราใช้ฐานก็ได้ เวลาปลูกใช้ดินใหม่นะ จะได้ไม่มีหนอนมีไส้เดือนไปไต่ในบ้านเรา ดูให้ดีๆนะคะ จะปลูกต้นนึง แล้วก็ยกเข้าในบ้านนะคะ นี่ค่ะ นะ แต่ไปล้างดินล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ถ้าจะยกเข้าบ้านนะคะ อันนี้จะยกเข้าบ้าน ก็อันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งเซตค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้าได้มาอีกแล้วจะมา ถ่ายให้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ